สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกคน มาเจอกันในรายการคุยกับครู ตอนนี้เป็นเทปพิเศษในช่วงของ
Recap Best Scene Gen Y The Series
พี่แบงค์สิครับ
Recap Best Scene Gen Y The Series ครับ
โยชิครูคาดหวัง
Recap Best Scene Gen Y The Series ค่ะ
ปิดท้ายเดี๋ยวซินะจำไม่ได้
Recap Best Scene Gen Y The Series
โอเค เรากลับมา recap กันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราทำ EP 1 EP 2 ไปแล้ว EP 3 เป็นสด วันนี้เป็น 4 5 ดังนั้นใครที่ดูอยู่ตอนนี้ ถ้าอยากรู้ว่าเราพูดถึงซีนไหนยังไง ให้ไปเปิดดูย้อนหลังได้ใน
iQIYI
ใช่เลย วันนี้เราได้ 4 คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Gen Y อย่าง ISBANKY เกี่ยวข้องยังไงนะ
ร้องเพลง
แบงค์บอกว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับครูเพราะว่าเอ๊ะผมมาทำไมให้ผมมา recap
เป็นเพลงที่อร่อยมากครับ เพราะว่าปลากรอบ
อ๋อ
แล้วปลากรอบอยู่ที่
ยำบำเรอ
พี่แบงค์มาไม่ทัน โยชิหอบยำมาให้จากร้านยำบำเรอจริง
แถวรังสิตคลอง2ค่ะ
ใช่หอบมาให้กิน
ผม ว่ามันแพงนี่เรื่องจริงไหมฮะ
อุ้ย
ไม่จริงเลยค่ะ เริ่มต้นที่ 55 บาท
อร่อยมากเลยเนาะพี่บุ๊คชอบเมนูไหน
พี่ปุ๊กอยู่นู่น
โอเคขอโทษ
หนูชอบยำแคบหมู
มีนะมีนะ
ชอบยำแมงกะพรุนค่ะโย
แมงกะพรุนได้กินแล้วเหรออ้าววันนี้เรามาเริ่ม recap กันดีกว่ากับ EP 4ก่อนเนาะ best scene ของครูก็คือซีนเปิดเลย นี่แหละครูชอบความรักของความตื้อเนาะเขาปิดรถแล้วล็อกรถแล้วก็พยายามจะแบบเอาหมอกิจลงมาคุยให้ได้พี่คิมพยายามจะแบบลงมาให้ได้ด้วยการขวางหน้ารถซะเลยยังไงก็ไปไม่ได้แน่นอนยังไงครับเตอร์ก็ต้องลงมา
อันตรายไหมแบบเนี้ย
เป็นห่วงผมมาดิ
โอ้เราปากก็คือเยินด้วย
กูลงมาจากรถแล้ว มีอะไรก็ว่ามา
ปากเป็นแผลเดิมอยู่ใช่ไหม
ใช่
นี่ EP ที่แล้วเขา recap ไปแล้วว่าแบบมันเกิดจากอะไรไปจูบที่อื่น
เดี๋ยวพี่อ่ะเบี้ยวผม
ไม่ใช่ที่นี่
โอเคงั้นพี่อยากจะไปห้องผมก็ตามใจ
ใช่ไหมมาร์คแบบดักซ้ายดักขวาตลอดเนาะ
งั้นก็จุดตอนนี้ ตรงนี้แหละ
เด็ดขาด ดังนั้น เอาละหนึ่งนี่สองไม่
เราไม่หนีนะ
สามมันจะได้จบไง
ที่พี่จูบผมวันนั้น
เป็นยังไง
ผมก็ชอบนะ
แต่มันเจ็บเนาะมันกดโดนกัดเอาแล้ว
ฉันมาทำอะไรที่นี่
หายแล้วใช่ป่ะ ไม่ต้องมาทวงอะไรกูอีกอะ
นี่อ่ะเรียกว่าแตะ จูบจริงๆนะแบบนี้
ยังไง โอ้โห แสงสวยมาก
มากภาพสวยมาก
และเป็นจูบลึกซึ้งครั้งแรกในการถ่ายทำด้วย โอ้ เราเห็นรายละเอียดของจูบนี้
จริงๆดูแล้วนะคะพอดูอีกก็เขินอีกอ่ะ
นักสู้นะ
เฮ้ยกันหูอีกอ้าวโอเคนี่แหละคือซีนที่ครูเลือกมาเพราะว่าครูรู้สึกว่ามี2อย่างคือมันน่ารักดีกับการที่พยายามจะเอาคนคนหนึ่งลงจากรถให้ได้ด้วยการต่อล้อต่อเถียงแล้วก็มีการแบบค่อยๆเข้าไปแบบแกล้งๆนะว่าจะจูบนี่แหละคือซีนที่ครูเลือกมาสำหรับ EP 4อ้าวถามคนอื่นบ้างถามพี่ฟุ๊กก่อนก็ได้ครับ
หนูขอเลือกเป็น ซีนขอขมาแล้วกันค่ะ
ขอขมา
ยูกิเนี่ยเป็นที่รักของคณะนิเทศมาก
และคนในมหาลัย
ใช่และคนในมหาลัยแล้วพอพัดโบกอ่ะทำเรื่องอื้อฉาวไว้กับน้องสาวของเราจริงๆเป็นเพื่อนในเรื่องนะคะคณะวิศวะก็เลยโดนนิเทศแบน
ใช่ ดูหน้ามาร์คสิ
มาทำอะไรกันคะเนี่ย
นี่
ใครอนุญาตให้เข้ามาเหยียบนิเทศศาสตร์ไม่ทราบครับ
ของตกมาก
จริง
สิ
นี้ครับสาวๆตั้งแต่เกิด
ไหนขอหน้านี้สิ
ไม่น่ารัก
เราเรียกว่าเซ็นเซอร์เองอันนี้
เซ็นเซอร์เอง
นึกในความผิดที่ทำ
เราไม่ต้องดูดเสียงเรื่องนี้
ก็เลยจะมาขอขมา
เดี๋ยวดูพี่เซ็นเซอร์ตัวเอง
ว่าพวกเด็กวิทย์วะจะไม่ทำตัว ไม่น่ารักกับ
เซ็นเซอร์ตัวเอง
ไอ้ที่
เซ็นเซอร์ไปมา
เป็นส่วนน้อยมากเลยครับ
ออกเซ็นเซอร์เองเหรอ
ใช่เซ็นเซอร์เองเราจะไม่โดนดูดเสียง นี่
แล้ว พวกเราต้องทำยังไงเหรอครับ
เต้นค่ะ อุ้ย มาร์คหลบก่อนเลยนี่คือ magic ของคณะนิเทศศาสตร์ดีดนิ้วปุ๊บ
ดีดนิ้ว
เพลงมาเลยแล้วคนมุงเยอะมาก เอ้ามา
เหมือนจะไม่เต็มใจนะ
แต่เต้นเปมาก
มาเต้นด้วยมาบอกว่าเพลงนี้เพลงผมเองครับมาต้องเต้นด้วย
จะดีเหรอวะ
จะดีเหรอวะแต่มาเต้นด้วยเต็มที่เลย
อย่าเลย
อย่าเลย นี่
เป๊ะมากเลยนะท่าทาง
เย้ ซีนี้เลยของพี่ปุ๊ก
ไม่แย่ค่ะไม่แย่
ไม่แย่ค่ะ ให้เข้าไหมให้เข้าโอเค อ้าวโอเคทีนี้เราอยากจะให้เห็น2ตัวละครตัวนี้นี่คือเพื่อนรักกันที่ปกป้องเพื่อนอีกคนหนึ่งเนาะก็มาเป็นหน้าด่านกันว่าไม่ได้นะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นมีคนท้วงติงมากับฉากนี้ก็ตรงที่เราพูดถึง LGBT สาวสองเพศทางเลือกทั้งหลายแหละทีนี้กลายเป็นว่าพอมาเจอผู้ชายปุ๊บอ้าว ยอมเลยเหรอทำไมเราใช้เพศทางเลือกมาทำรูปแบบเดิมๆผลิตซ้ำว่าเห็นผู้ชายก็ยอมง่ายๆเลย แต่ว่าครูได้ปรึกษา2คนแล้วเนาะในฉากนี้2คนเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมยังถึงมีฉากนี้อยู่ว่า
เราไม่ได้เรียกว่ามันคือการบ้าผู้ชายหรืออะไรแต่มันคือถ้าอิงตามบทอะค่ะน้องม้าเนี่ยคือคนที่ตั้งแต่เปิดมาเราคือแบบเราชอบมากเขา
มันมีที่มาที่ไป
เป็นเดือนคณะอะไรเป็นเดือนคณะแล้วก็จะเป็นเดือนมหาลัย
หนูรู้สึกว่าซีนนี้สื่อได้ทั้งแบบสองฝั่งเลยเพราะว่าแบบมีทั้งคนห้ามมีทั้งคนไป
โอเคนี่คือสิ่งที่ตอนเราทำงานเราก็มาปรึกษาทั้งสองคนแหละว่าเอ๊ะรู้สึกยังไงกับซีนนี้เนาะโอเคมาถึง best scene ของโยชิบ้างน้องยูกิของเรา
โยก็เลือกต่อจากพี่ฟุกเลยเหตุผลง่ายๆเพราะว่าเห็นตัวเองในทีวีคือสวยมาก
สวยจริง
แต่จริงเนาะตั้งแต่ EP 3 แล้ว
ใช่
ตอนมา recap EP 3 ทุกคนแบบโยชิคือแบบที่สุดแล้วนอกจากสวยแล้วแบบฉากสาดน้ำใน EP 3 นะนี่คือเก่งมากนอกจากสวยแล้วเก่งด้วย โอ้โหกล้องแบบช่วยที่สุดแล้วอะโอ้โห
นอกจากโยสวยแล้วบริการหล่อมาก
แกหล่อมากอ่ะใช่สองคนคือแสงเสริงแบบเพื่อโยชิเลยงานเนี้ย
เราไปเลยครับพี่ยูกิ
แต่ว่าซีนเนี้ยคนนี้เราก็ชอบ ไม่ใช่แค่หนูคนเดียวเลยนะ
พี่ไม่เคยสั่งให้ใครไปแบนวิศวะนะคะ
นี่
น้องกลับไปเถอะ
นี่ เอาแล้วเจอแล้วนี่วันที่กาสุดหล่อ
น้องเต้กับน้องสุยปัง
ใช่
เหตุผลของพวกเราก่อน
นี่เราเริ่มเห็นเคมีของคู่นี้เนาะซึ่งเดี๋ยวจะดูต่อแน่นอนคู่นี้
ถึงยูกิจะไม่เคยสั่งให้ใครในนิเทศแบนวิศวะ แต่เพราะยูกิเป็นที่รักของทุกคน ผูกหน้าโบสถ์มากไม่แปลกถ้าเขาจะผ่านโบสถ์พวกเรากัน
เนี่ยไม่พอใจไม่พอใจ
ที่มองกล้องเหรอ
ไม่ใช่มองเซฟ
นี่โอ้ย
ไม่ใช่แค่เด็กนิเทศใช่
อันนี้น่ารัก
ไม่ใจอ่อนไหวหรอ พูดสิ
ว่าไงนะ
วิศวะก็แอบรักเหมือนกัน
เด็ก
เอาจริงๆ
สวยมากจริง
keyword เนี้ยเป็น keyword ที่แบบอ๋อ
พี่ยูกิยิ้ม
จิวมันชอบยูกิ
มันเปิดความสัมพันธ์ก้อนนี้ใช่เปิดความสัมพันธ์ก้อนนี้
ยังไม่หาย
จริงๆแล้วอะหายแต่เขาเดินมาละ แต่ก็เล่นตัวไว้หน่อย
ไม่หายก็ไม่เป็นไรครับ
ตัวหน่อย
แต่พี่ลองเปิดพานของทางคณะดูก่อน
นี่
เดี๋ยวพี่จะอารมณ์ดีขึ้น
ดูซิมีอะไรในพาน
อยู่ รับไปเหอะสงสารน้องมัน
แน่
รับไปเหอะ
แน่
ทางเนี้ยก็อยากจะกลับไปแอลหอวิศวะจะแย่แล้วเหมือนกัน
แน่
Kiss me
นี่ มา
พี่หมากน่าเจือนเลย
ทำไมโยชิไม่จูบเองล่ะไม่หอมแก้มเองอ่ะ
จริงๆก็อยากหอมเองค่ะแล้วบทมันมาแบบนั้นก็ต้องไปตาม
อุ๊ย
อ๋อโอเค
เห็นหรือยังคะ ว่ามันมีคนแบบนี้จริง
จริง
ว่า ตอนเต้นเนี่ย
ตอนอ่านบทนี่คือมองตาเขียวนะ
ก็ให้เพื่อนเต้นแทน
ทำไมไม่บอกให้หนูจุ๊บคะ
งั้น พี่ขอทำบ้างแล้วกันนะจ๊ะ
นี่ นี่
ตอนคิสเนี่ย
โอ้ดูมือดูมือ
พี่ก็จะให้เพื่อนพี่คิสแทน
อุ้ย
รับทราบค่ะมาดาม
มีแววตาเสียใจเล็กน้อยไหม
พี่คิมมาเสียใจ
เสียดาย โอ้จะส่งคนนี้ดู โอ้
แล้วคือ
เนี่ย
สงสารพี่คิมม
ยังไง
โอ้ย
าก
สงสารฉันก่อน
ถ่ายหลายเทคแม่เนี้ย
ถ่ายแช่นานแล้วก็ถ่ายหลายมุมค่ะ
โอ้โห
ยืดสุดขา
ฮาที่ยืดสุดขาแต่พี่คิมอ่ะพอคัดปุ๊บพี่คิมบอกมาที่โกนหนวดบ้างนะ
เพราะ
แทงไม่ไหว
โอเคโอเค
แรงมาก
ต้องบอกว่าพวกเราสองคนเนี่ยรู้จักกับพี่คิมมานานมากแล้วไม่ได้คิดอะไรจริงๆนะคะ
แล้วก็ อ่านว่าแบบรู้จักมานานมากแล้วแล้วก็หมายมานานแล้วนี่เป็นโอกาสดี
แต่เจไม่ได้พูดกับหนูแบบนั้นนี่
อ้าวโยชิ
เจแบบ สะใจว่ะสะใจช้อยมันโว้ย
อีกประเด็นหนึ่งที่เราทำซีนนี้ให้มันสวยที่สุดจะเห็นว่าตัวละครยูกิทั้งเรื่องเนี่ยเราไม่พูดถึงความเป็นเพศเลย
ค่ะ
ในเรามีประเด็นของเรื่องเอซีรีส์วายทำไมไม่ค่อยพูดถึง LGBT เราบอกว่าเราพยายามจะใส่ให้เยอะที่สุดแหละในเรื่องนี้เราจะเห็นว่าทั้งเรื่องเนี่ยเราไม่พูดว่ายูกิคือเพศอะไร
อืม
ถูกไหมเรารู้แต่ว่ายูกิคือคนที่สวยที่สุดทุกคนรักแล้วคนก็ไม่เอ๊ะเลยนะคนก็ไม่ติดใจว่าทำไมเราต้องบอกด้วยว่าเขาเป็นอะไรผู้ชายทุกคนสามารถ เข้ามาหายูกิได้ทุกคนหาเห็นยูกิเป็นคนสวยคนหนึ่งคนน่ารักคนหนึ่งนิสัยดีคนหนึ่งโดยมองข้ามเรื่องเพศไปเลย
ขออนุญาตดื่มนะคะ
เอาเลย
หิวจริง
โอเคอ้าวอ้าว
ปากรั่วค่ะ มันตึง
เนี่ยจะขายของก็ขายให้สวยๆหน่อยขายขำตลอด
เขาให้มาเยอะมาก
นี่ตั้ง ใจแหละไม่ได้
ไม่ให้มาเยอะไงเปิดมาแล้วคือ
จริงเจเมื่อกี้หนูเห็นคือล้นมันเอิดตรงนี้แล้วนะพอบีบปุ๊บล้นเลย
เอาแต่เต็มที่ไทยอินจัดเต็ม
โอเคเย้ อ้าวหมดไปกับ EP 4 ไปแล้วเนาะตอนนี้เรามาดู
ค่ะ
EP 5 กันบ้างครูชอบอันนี้เลยช่วงนี้น่ารักมากมีไลน์กรุ๊ปมา เราพยายามคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะยังไงดีนะซีนนี้
ซีนนี้ใช่ซีนที่ แสนแสบมันตาเอ๋ป่ะคะ
ใช่ ดูนี่ปุ๊บวายุกดจอยกรุ๊ป โอ้โหทุกคนมาเต็มเลยนะกัปตันแจ็คโก้ กัปตันแจ็คอ่ะเขาคุยกันก่อนเนาะว่ายังไงอย่างนั้นอย่างนี้
เหมือน feel ในจอยลดานะ
ใช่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 
ชอบนะ
ได้รสชาติดี
แล้วต้องมีชื่อด้วยไง เพราะว่าจะได้รู้ว่าใครพูด เป็นกราฟิกที่เราใส่เข้าไป แล้วต้องไม่เห็นว่าอยู่ในร่วมซีนกันเท่าไหร่แต่ค่อยๆร่วมซีนกันนี่อ่ะ มาร์คมาด้วย
สงบศึกครับสงบศึก
แล้ววายุก็จะงงว่าทุกคนมาอยู่ในห้องกูได้ยังไง
เออน่ารักนะ
เออ
มาฟังกติกากันอีกครั้งนะครับ
วายุดูวายุวายุงงว่ามาในห้องเราได้ยังไง
เพื่อความโปร่งใส
อืม
อะไรวะทุกคนคือพูดเหมือนไม่มีวายุอยู่ตรงนี้
ใช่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 ก็อยู่ในห้องแชทไงห้องแชท
ถ้ากัปตันแจ็คเนี่ยเขาอยากเปลี่ยนเรือไม่ทราบว่า
เหมือนเราอ่านข้อความของใครอยู่แล้วก็ปฏิสัมพันธ์กับคนนั้นอย่างเงี้ย
เออนี่คือจินตนาการในจอยลดาเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ใน chat room เลยก็มันเอาจอระดามาปนกันอย่างเงี้ย
ครับอย่างที่ทราบกันดีเนี่ยว่าการจะจีบน้องวายุของเราเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
วายุต้องงงว่าฮะมันอยู่ในห้องจริงๆเหรอ
ตัวช่วยมา
นี่อันนี้ ใครอะ นี่ไงกดจอยกรุ๊ปปุ๊บมาเลย
เฮ้ยไอ้มาร์คกดยกเลิกดูดิไอ้มาร์ค
ตาเอ๋
เสียดายกาดน่าจะมากับพวกเราเนาะให้กาดมาทำตาเอ๋ให้เราดู
เรียนอยู่ชั้นม.6
จะดูสิสองคนที่น่าอยู่บนเตียงอ่ะมันหน้าเหมือนกันเลยอ่ะ
ทำไมกาดมันน่ารัก
เออแล้วก็จะตีกันอะไรเห็นไหมต้องตัดสลับแล้วแบบวายุไม่ได้มีใครเลยนะอยู่ในห้อง chat room กับ chat room จริงๆ
ทีมเข้าทางเพื่อน
คือผมรู้สึกว่าบาสอะสวยมากเพราะคนตามจีบเยอะ
ใช่
ถ้าเป็นเรื่องจริงๆพี่คิดว่าใครอะ
นั่นน่ะสิ
ขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้บอกความจริง
นั่นก็คือ
โยชิ
คนจีบเยอะเหรอ
พี่บุ๊คเป็น
ไปจีบเขานะพี่จีบปุ๊บไปจีบเขา
แล้วคนที่มาจีบคือผู้หญิงด้วย
เดี๋ยวเรา
สมัยเรียน
ตอนเป็น
เราจะได้รู้ว่าทำไมถึงบอกว่าสมัยก่อนเนาะเป็นมีผู้หญิงมาจีบพี่ปุ๊ก
วาเลนไทน์นี่คือดอกกุหลาบแบบเต็ม
จริงเหรอโอ้ยจริงเหรอ
ผู้หญิงให้
เป็นแบบเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่หนูต้องให้คนอื่นเลยอ่ะ
โอ้โห เอาสิตอนต้องบอกว่าตอนเป็นแมนก็หล่อตอนเป็นสาว
ก็
สวย
สวยอยู่
สวยอยู่สวยอยู่แปลว่า
สวย
จริงๆตอน on อันเนี้ยค่ะ feedback ในทวิตหรือในโซเชียลพูดถึงซีนนี้เยอะเหมือนกันว่าแบบแอบเห็นว่าแบบเขาชมว่าแบบซีนห้องแชทรวมอ่ะน่ารักชมว่าแบบความ create ความแบบเอามาคุยกันจริงๆอะไรเงี้ย
กลับไปดูนะใครที่พลาดซีนเมื่อกี้ไปดูในไอฉีว่าต้าเอ๋มันน่ารักขนาดไหนใครชอบซีนนี้ cap มาแล้วก็แท็ก Gen Y The Series มาด้วยเย้ ต่อไปของใครดี
ของผมแล้วกัน
อ่ะมาลองดูซิ ISBANKY ชอบอันไหนยังไง
คือของผมอ่ะชอบก็คือที่สนามบาสเขาพยายามจะเฉลยทีละนิดว่า conflict ระหว่างหมอธนูกับพัดโบกคืออะไร เพราะว่าก่อนหน้านี้มันถึงขั้นไปทำร้ายหมอกิจเราก็เลยอยากรู้มันทะเลาะอะไรกันวะ
ในมุมคนดูถูกไหม
ใช่ในมุมเราก็เลยมาดูซีนนี้ฮะ
มาดูกันที่ ISBANKY บอก โอ้เท่อะ
เท่มาก
เนาะหล่ออะ
พระเอกฮังเกอร์เกมครับ
นี่อ้าวนี่ ใครมาใครมา โอ้โห หล่อมากอ่ะ แล้วกล้องส่งมาค่อยๆแบบไล่ภาพขึ้นมาเอาสิ
เขาจับบาสนะ
ใช่ก็ใช่สิ
เขาคิดมาแล้ว เขาคิดมาแล้ว
เออไม่ใช่ธนูจับบาสด้วยนะ เป็นดุลจับบาส
มึงมาทำไม
นั่น
บาสโบก
บาสหล่น
มึงจะคุยกับมันดีๆสักครั้งไม่ได้เลยเหรอวะ
ปล่อยมันจิว ถ้ามีเรื่องกันแล้วถ้าไม่รู้สึกดีกันได้ ก็เอาเลย
เอาสิ
ก่อนมึงจะต่อยมันอ่ะ
เอา
มึงอย่าลืมนะเว้ย ว่าวันนั้นมันรับอะไรแทนมึงไว้บ้าง
ค่อยๆเฉลยเนอะอย่างที่ ISBANKY บอกอะไรล่ะ
ใช่
เฉลยหน่อยเถอะ flashback ไป
เฮ้ยอะไร
แต่เขาอยู่ปีหนึ่งแต่เขาอยู่ปีหนึ่ง นี่
จริงๆเขาห้าวมาตั้งนานแล้วนะ
พัดโบกใช่ไหม
พัดโบก
ห้าวมาตั้งแต่ปี
แฟนเธออะแฟนเธออะห้าวมาตั้งนานแล้วเหรอตอนที่คบกันห้าวอย่างนี้ไหม
ตลอดครู ชอบหาเรื่อง
ก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบซีนนี้มากคือซีนนี้คนที่เป็นตัวหลักคือ ดุลกับ จูเนียร์เพราะฉะนั้นน่ะ เรารู้สึกว่า เฟอร์กี้เล่นดีมากเขาสามารถเอาซีนนี้อยู่ทั้งที่เขามีบทบาทน้อยมากในซีนนี้แล้วผมรู้สึกว่าเขาดูธรรมชาติแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้มีบทบาทอะไรก็สามารถเอาซีนอยู่ได้ผมรู้สึกว่าเขาเก่ง
อ่ะโอเค เย้ไปต่อของใครดี
ของหนูเอง
มา อาจี้เลือกซีนไหนยังไงไว้
เป็นซีนตอนที่เนี่ยค่ะไปกันเลย แสนดีกับ
โพสต์ทวิตเตอร์
ไผ่
แล้วก็ประกาศตามหาดีไหม
กำลังจะกลับบ้านหลังจากที่เขาฝึกงานเสร็จที่ร้านกาแฟ
แต่ที่เห็นไหมว่าเป็นยูเทิร์นเป็นวงกลมด้วยนะ
move on เป็นวงกลม
move on
move on เป็นวงกลม
มันเป็นจุดยูเทิร์นตรงนั้นน่ะแล้วก็แบบมีวงกลมหมุนๆอย่างนี้มันวนกันอยู่ตรงเนี้ยนี่
แล้วเขาก็มา
ของหล่นง่ายอีกแล้วอ๋อ อันนี้ถ่ายยากนะ ถ่ายยากที่จังหวะที่แบบ
ต้อง
ไอ้นี่งมต้องเงยอะไรอย่างเงี้ยโอ้นี่อันนี้อ้าวอันนี้ต้องก้มลงไป
ก็คือไผ่จะได้ฉายาว่าเจ้าหญิงแห่งวงการมืออ่อน
<laughs> ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก็ของหล่นเดี๋ยวว่า
ลองไปดูว่าของหล่นกี่ครั้งเต็มไปหมด นี่ นี่ชุดพนักงานชุดพนักงาน
เนี่ยตาคนนี้ก็มัวแต่เก็บอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้เจอกัน
เนี่ยเจอแล้ว
ปึ๊บโอเคเก็บ
ไม่เจอไง เนาะเนี่ยนี่แหละคืออารมณ์ของคนดูแบบหันไปหน่อยสิหันไปหน่อยสิเอาลงรถมาเจอไหม ไม่เจออีก
คนดูเราก็รู้สึกว่าลุ้นตามว่าทำไมไม่เจอกันอะไรอย่างเงี้ย ฝั่งครูต้าเนี่ยค่ะเป็นคนขัด ให้เขาเจอกัน อีกอันหนึ่งที่รู้สึกว่าเป็น best scene เป็นซีนสุดท้าย
นี่คือ ของการถ่ายทำ
เป็นซีนสุดท้ายในการถ่ายทำ
ถ่ายชั้นเสร็จปุ๊บแบงค์พูดว่า
ปะ กลับบ้านกันเถอะ
โอ้โหนี่คือแบบในมุมของทีมงานเนาะคือแบบงานเราเสร็จแล้วว่ะซีนสุดท้าย
โอเคปิดกล้อง
เย้ทุกคนเสียงกรี๊ดมาแล้วจากซีนนี้คือแบบโอ้เสียงกรี๊ดมาเลย
ที่มีรูปนะที่มีรูปนะ
insert มา
insert
นี่แหละ
ก็คือเนี่ยเมื่อกี้เห็นมีแค่3คนแต่จริงๆอะทีมงานเราเยอะมากในซีนสุดท้าย
เขาถ่ายซีนอื่นไว้ด้วย
คือแบบมันก็เหมือนเป็นความประทับใจที่โอเค ตลอดระยะเวลาที่เราทำงานมาแบบอย่างหนักหน่วงนี่คือซีนสุดท้าย
นี่คือของพี่จี้เนาะเย้ อ้าวนี่คือ2 EP เนาะที่เรามาช่วยกัน recap ว่าเรามีซีนที่ชอบใจตรงไหนยังไงบ้างใครที่นึกไม่ออกว่าซีนไหนที่เราพูดถึงก็กลับไปดูในiQIYI กันได้อ้าวโอเคจบไปสำหรับการ recap กับ EP 4 กับ 5 เนาะขอบคุณนักแสดงทุกคนและ ISBANKY ด้วยที่เป็นคนร้องเพลงประกอบเนาะแล้วก็นักแสดงในแก๊งนางฟ้าของเราเนาะที่มาช่วยกันทำให้เราอยากย้อนกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้ย้อนบรรยากาศในการทำงานอีกครั้งหนึ่งเนาะแต่ว่าซีซั่นหน้าต้องเจอกันแน่นอนเนาะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยอย่าลืมที่เราคุยกันไปเนาะไปช่วยกันโหวตเราได้รู้ว่าทิศทางของซีรีส์จะเป็นยังไงต่อสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับกับการติดตามคุยกับครูวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปโหวตเลยรีบไปโหวตเลย